สวัสดีครับคุณผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าวันนี้เราจะมาในส่วนของ สิบแปด โวลต์ สิบแปด โวลต์ เครื่องมือสวนที่เหมาะสำหรับสวนขนาดกลางที่มีขนาดสวนตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง สองร้อย ตารางวาคุณผู้ชมทั้ง สาม shelf ด้านหลังผมเป็นในส่วนของ สิบแปด โวลต์ ทั้งหมดถือว่าเป็นสินค้าหมวดของ Makita ที่มี line up สินค้าเยอะที่สุดเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มที่ตัวแรกเลยตัวแรกเลยคือเครื่องตกแต่งพุ่มในส่วนของ สิบแปด โวลต์ ที่มีลักษณะแตกต่างออกไปในส่วนของความยาวบาร์และตัวใบมีดและในส่วนของตัวเครื่องที่ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสมของทางหน้างาน ในส่วนของตัวที่สอง ในส่วนของ Blower Vacuum ที่สามารถทำได้ทั้งการเป่าและการดูด คุณผู้ชมตัวนี้จะมีในส่วนของเทคโนโลยีใบเลื่อยหั่นใบไม้ก่อนที่ใบไม้จะเข้าไปอยู่ในถุงเก็บฝุ่นขนาด ยี่สิบห้า ลิตร ตัวที่สามคุณผู้ชมในส่วนของเครื่องตัดหญ้าไร้สาย ตัวนี้มีความแตกต่างกันออกไปในส่วนของด้ามจับ และในส่วนของใบมีดและกระปุกเอ็นตามความเหมาะสมของหน้างานตัวที่สี่กรรไกรตัดแต่งกิ่งไร้สายคุณผู้ชมจำคลิปที่แล้วได้ไหมตัวนั้นจะเป็นในส่วนของ สิบสอง โวลต์ แต่ตัวนี้จะมาในรูปแบบของ สิบแปด โวลต์ และตัวนี้เป็นในรูปแบบของสะพายหลังคุณผู้ชม แต่ต้องใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สอง ก้อน และมันจะกลายเป็น สามสิบหก โวลต์ เหมาะมากสำหรับหน้างานคุณผู้ชม ถ้าเรามองภาพคนไหนมีสวนองุ่นหรือสวนกล้วยไม้ ที่ต้องการตัดเป็นระยะเวลานานตัวนี้เหมาะสุดๆ คุณผู้ชมคนไหนที่มีลักษณะการใช้งานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ผมแนะนำตัวนี้เลยในส่วนของ Power Pack สามารถเก็บแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ได้ถึง สี่ ก้อนต่อกันด้วยตัวที่ เจ็ด ผมแนะนำในส่วนของรถเข็นตัดหญ้าของ Makita ในส่วนของ สิบแปด โวลต์ที่สามารถปรับระดับความสูงตามหญ้าได้ถึง แปด ระดับ และตัวนี้มาพร้อมกับถังเก็บหญ้าในตัว ต่อด้วยตัวที่ แปด คุณผู้ชมเลื่อยโซ่ ตัดไม้ขนาดความยาวบาร์ สิบ นิ้ว ตัวนี้น้ำหนักเบาใช้งานสะดวกมาพร้อมความปลอดภัยที่สูงเนื่องจากมีระบบ safety ถึง สาม จุด และในส่วนเครื่องมือสุดท้ายตัวที่ เก้า คุณผู้ชม เครื่องมืออเนกประสงค์จากแบรนด์ Makita ตัวนี้มีหัวเปลี่ยนมากมายไม่ว่าจะเป็นหัวเปลี่ยนเลื่อยโซ่ เอาไว้ตัดแต่งกิ่งที่สูง หัวเปลี่ยนตัดแต่งพุ่ม หัวเปลี่ยน blower หัวเปลี่ยนรีดน้ำ หรือหัวเปลี่ยนขัดพื้น และยังมีหัวเปลี่ยนอื่นๆอีกมากมาย ที่รองรับลักษณะการใช้งานหลากหลายหน้างาน ในส่วนของคลิปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับกลุ่มงาน สี่สิบ โวลต์ Max จาก Makita เหมือนเดิมทุกคลิปคุณผู้ชมผมจะเน้นย้ำเพื่อรักษาสิทธิ์ warranty หนึ่งปีของคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณผู้ชมจะซื้อสินค้าออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม อย่าลืมแจ้งร้านค้าให้ลงทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิ์ warranty หนึ่งปีจากทางแบรนด์ Makita แล้วพบกันคลิปหน้าครับ